ก็คุยกับฝรั่งสองคนว่าเวลาเราจะปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า ก็แสดงอาการนอบน้อมนะเพื่อให้ใจของเราเนี่ยยอมรับพระพุทธเจ้า เมื่อยอมรับแล้วใจของเราก็จะอ่อนโยนลงมา เพื่อที่จะปฏิบัติตามได้อย่างไร้ข้อสงสัย แล้วก็เริ่มแบบหลวงปู่เทียนก็ได้เคลื่อนไหวร่างกาย one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve เนี่ยเอาสักสิบสองก่อนก็ได้สิบสองง่ายๆแล้วละเอียดขึ้น one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty นะละเอียดขึ้นเพื่อจุดประสงค์เนี่ย นะก็เพื่อให้ใจของเราเนี่ยนะมันมันรักษาระดับไม่สูงเกินไม่ต่ำเกินไม่ up up ไม่ down down ก็คือให้ใจอยู่กลางๆเพื่อให้ใจรักษาสมดุล แล้วก็ นะเพื่อให้ใจได้ เรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยมันไม่คงที่ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนในการทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย again again ซ้ำๆเข้าก็จะกลายเป็นลักษณะของทำให้ใจเกิดการซึมซับความเข้าใจจริงๆของจริงของแท้นะแล้วก็ไม่ไปเป็นทุกข์กับเรื่องที่มันทำให้ใจเราจะต้องขึ้นต้องลงก็ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าก็แล้วกันเนี่ยพุทธลักษณะ นะก็คือลองดูพระเนตรของพระองค์ ตาพระองค์มองต่ำๆมองดูตัวเองพิจารณาตัวเองมากกว่าที่จะจับผิดคนอื่นจนกระทั่งเกิดปัญญาแหลมคม พ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญา ธรรมะวันนี้ก็ขอเจริญพร